สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเฮียนมีสมาชิกทั้งหมด 5 คน ดิฉัน นางสาวบุษยมาศกระบวนศรีม.6/8 เลขที่ 15 ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์จันทเวชชั้นม.6/8 เลขที่ 26
ดิฉันนางสาว Hathaichanok Raton ม.6/8 เลขที่ 16 ค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ วงศ์ราชา ม.6/8 เลขที่ 25 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชลิดารวมบุญชั้นม.6/8 เลขที่ 13 ค่ะ
ออกเดินทางอีกครั้ง
ค่ะขณะนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่หอปู่ตาแห่งบ้านหนองบัวฮีของเรานะคะตามมากันเลยค่ะ
เปิดหัวใจอีกครั้ง วิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ โปรดส่งมือให้ฉันโปรดยื่นมือให้ฉัน
บอกกูแล้วค่ะ
จะจับเธอไว้อย่างนั้นคอยเธอจงมั่นใจไม่ต้องกลัวจะล้มปีนขึ้นไปเธอมาฉันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้เธอ
มาเฮ็ดงานเด้อค่ะ อยากมาเฮ็ดงานประวัติดอนปู่ตา ไปเฮ็ดโครงงานไปส่งครู ลูกหลานก็เลยอยากมา เอาประวัติสิเอาไปเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้รู้ ได้จักว่าปู่ตาบ้านเรานี่เป็นจั่งใด ศักดิ์สิทธิ์จั่งใด จั่งใดจั่งใดก็ปกปักรักษาลูกหลานแหน่เด้อจ้า ปักที่
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวกลุ่มเฮียน จะมาแนะนำสถานที่ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้านบ้านหนองบัวฮี
นั่นก็คือดอนปู่ตาของหมู่บ้านหนองบัวฮีนะคะ สำหรับดอนปู่ตาของหมู่บ้านหนองบัวฮี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านก็ต่างเชื่อกันว่า คอยปกปักรักษาให้ชาวบ้าน มีความสงบร่มเย็น สำหรับดอนปู่ตาของหมู่บ้านหนองบัวฮีชื่อว่าพญาศรีวิเศษชัย
ที่กลุ่มพวกเราได้ไปกราบไหว้ดอนปู่ตาที่เคารพ
เงินทอนเขามาเอาผีเด้อว่า
สักการะของชาวบ้านหนองบัวฮีมาแล้วนะคะ เราก็จะมาสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านของเราค่ะ
ขอโทษ บอกไปแล้วมัน
คือคุณยายบัวบางนะคะ
บ่ถอนเงิน มันบ่อันนั้น
เนี่ยนามสกุลนำบ่
บ่ถอน
ค่ะ
พุทธโสด
คุณยายบัวบางพุทธโสดนะคะ
เออ
ค่ะ คุณยายคะประวัติความเป็นมาของปู่ตาบ้านเฮานะคะ
ตะกี้เพิ่นก็อยู่กลางพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่นอยู่กลางแท้ก็กลางเกาะ
อยู่กลางเกาะ
เอออยู่กลางเกาะ บาดนี้น้ำมันซอมันขึ้นแล้วก็นี่เอา
พังมันเพ่เมื่อไหร่ก็ขึ้นมาอยู่ฝั่ง
ขึ้นมาอยู่ฝั่งหิมกว้างหั่นล่ะ ขึ้นจากเกาะมาอยู่เทิง
อืม
ก็สิก็อยู่กอ แม่น้ำพุ่นแหละ
เพิ่นมาตั้งมาเพิ่นมาค้นพบเพิ่นมาแหน่คะยาย
ซื้อหยังมันก็บ่ทอด ซื้อหยังก็บ่ทอด จังหน่อยจะไปเอาเงินทอน
มาพ้อ มาเห็น
บ่ทันทอด
พ่อใหญ่เพิ่นมาพ้อเฮิงบ่ได้พ่อใหญ่
มาก่อตั้งแบบเป็นปู่ตา
ก่อตั้งเฮิงได้แล้วเนาะ
ถึงแล้ว
เฮิงแล้ว
มันจนลืม
นี่จักหลายปีแล้ว
ว่าเป็นสิ20 30 40แล้วบ่มันจะเกิดบ้างนี้ว่าจะปูโดดเนี่ยน่ะล่ะ เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
จ้ะ
40 ปีเหรอ
ถึงนะ
เกิดมาก็ว่าจะปูโดดรักสมรักษาอยู่
ค่ะแล้วการประกอบพิธีกรรมนี่เฮ็ดจั่งใดจ้ะเขาเฮ็ดยามใด ช่วงเวลาใด
เฮ็ดเดือนสามนี่เดือนสามคือเอิ้นอิหยังเดือนสามคือเอิ้นเดือนอิหยังนะ
เดือนมีนา
เดือนสามเดือนไทยเขาเอิ้นหยัง
เดือนมีนา
เดือนไทย บ่เดือนสี่ตัวมีนา
กันหน้ามกรากุมภาเดือนกุมภา
กุมภา
เออนี่ล่ะเดือนกุมภา ออกจากกุมภากะ มีนาพฤษภา
กุมภา
มีนาเมษา
เม
เมษา
ออก
ษา
บ่แม่นพฤษภา
ใหม่สามคำ น่าเป็นสัตว์
เดือนหกน่ะเขาเอิ้นพฤษภาแม่นบ่
เดือนพฤษภาพฤษภา
จ้ะ
นั่นน่ะ
เดือนพฤษภา
พฤษภาก็ออกใหม่สามคำคือกัน
แม่น
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเนี่ยจ้ะ
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็ได้
พิธีกรรม
หาแพเงินนำไทบ้าน
ค่ะ
ผู้ละผู้ให้10ให้20แม่นบ่ล่ะก็ไปซื้อไก่
จ้ะ
ซื้อไก่ไปล่าเพิ่น
ไปซื้อไก่ซื้อเหล้าก็เอิ้นชาวบ้านเฮาไปกินไปเลี้ยงกันอยู่พุ่นที่เป็นแซวๆตอนเฮาไปเลี้ยงก็มีสินพื้นแพว่า เฮาเฮ็ดไปจัดไปแต่งขึ้น บัดนี้นอกจากนั้นก็แม่ออกพอออกเอาหวดไทบ้านเฮาก็ได้ ก็เขาก็ปลาไปเนาะแม่พ่อใหญ่เนาะไปลาบไก่ต้มไก่กินอยู่พุ่นเป็นแซวๆอยู่พุ่นเนี่ยน่ะ
ผู้ได้เหล่าได้หยังไปกับไล่เหล่าไปกับไปกินกันอยู่ที่
อืม
ก็เด่นกันอยู่พุ่นล่ะ ม่วนผู้ใดมักม่วน
มวนมวนซื่นหัวแซวอยู่หั่นละ
เดือนสามก็เลี้ยงเดือนพฤษภาก็เลี้ยง2 ปีปีหนึ่งสองเทื่อ
อืม
เพราะว่าพอเดือนหกนี่เฮาลงหน้าเพราะว่าเดือนสามนี่เฮาขึ้นบ้าน
อืม
ขึ้นปรุงลูกเลี้ยงเพิ่นว่า
อืม
ความเพิ่นเฮ็ดไปนี่เพิ่นมีความเชื่ออิหยังจ้ะว่าเฮ็ด
เชื่อคัก
เพิ่นเฮ็ดแบบเฮ็ดให้บ้านเราอยู่ดีมีแรงจั่งซี้บ่จ้ะ
บ้านเฮาอยู่ดีมีแฮง
ก็จังซั่นแหล้วกับเพิ่นรักสมรักษาให้อยู่ดีมีแห้งความหมาย
เพิ่นรักสมรักษาในบ้านในเมืองเฮาแม่นเฮาเพิ่นสิเอาผัวเอาเมียบ่ไปแปลงไปแปลงเพิ่นก็
มันก็ผิดเพิ่น
ผิดเพิ่นอีก
คลำ
นี่ล่ะเพิ่นรักษาเฮาน่ะเออเฮาสิไปหันไปนี่เนาะ เฮาก็ไปกราบไปไหว้เพิ่นไปบอกเพิ่นว่าสิไปหันไปนี่เด้อผู้ขาว้าบนเด้อ คู่มือเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ผู้มือละ
ม่วนว้าม่วนบน
ก็คือรถใหม่มือก็เฮ็ด
บ่ซื้อรถใหม่ก็ไปบอก
สิไปเที่ยวหรือไปขึ้นไปค้าไปหยัง
เขา แม่นเบิดน่ะหน่อย
ซื้อรถซื้อเรือมามื้อนี้ก็บอกเพิ่นหมดนั่นล่ะ
ได้ดีได้ผลเบิดอ่ะม่วนนี่ได้ดีอยู่เพิ่นรักษาคุ้มครองเฮา
เพิ่นก็สิรักษาตัวจังบอกเพิ่น
แม่นเบิดซุอันล่ะศักดิ์สิทธิ์ดีอยู่
ตัดสินอยู่ได้
โอ้ยคันอิหยังเฮาบ่เห็นจังซี่เฮาก็ไปว่าไปบนภูเขาซอยเด้อเห็นได้เด้อ น่ะมันก็ได้
แต่นกเขาออกตุ่มพ่อใหญ่ไปบ้าเพิ่นก็ยังให้ไหล
ให้เห็นสัก
มันนอนเดือบน้ำไปจับเอายามมื้อแลง
อืม
เด้อ
สิว่าบ่ศักดิ์สิทธิ์บ่แม่นได้
นั่นล่ะ ดีอยู่ได้ลูกอย่าไปประมาทเพิ่นเด้อ
เฮาบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เพิ่นก็ว่า
เฮาก็ถือไว้เพิ่นเพิ่นจังซั่นล่ะประจำ
อืม
ของเฮาเฮ็ดเฮา นี่ประเพณีเฮาพ่อแม่
ค่ะ
ประเพณีมาแต่ดึกดำบรรพ์
แม่เกิดมาก็เห็นว่าตะปูโดดล่ะ
ค่ะ
มันก็มีข้าวจ้ำกับปู
ประจำเพิ่นก็มีเนี่ยแม่ผู้รักษาเพิ่นก็ดี
มีเขาจำมีปูเฒ่า
เฒ่า
บ้านเฮานี่ละ
พ่อใหญ่มาพ่อใหญ่สา
บ่แล้วผู้เริ่มแรก ให้พ่อใหญ่บุญจันทร์ชื่อว่าจังได
ผู้เริ่มแรกก็ ผู้เริ่มแรกก็พ่อใหญ่พ่อกวางเด้พ่อใหญ่ลืม
เจ้า เศร้าเศร้าเศร้า นี่มีแต่น้องหมด
บอกอาว่าซะค่ะ
พ่อใหญ่บุญจันทร์ มันเป็นชื่อแล้วว่าจังไดพ่อใหญ่
ขอบ่จักมันน่ะ
พ่อใหญ่หยังแต่จับกันสนุกเราพ่อใหญ่บุญจันทร์ ก็คือบอก
บ่จักแต่พ่อใหญ่ลืมก็พ่อใหญ่
มีพ่อใหญ่โจ๋พ่อใหญ่สู้พ่อใหญ่เยี่ยมอะไรอยู่
กวาง
แม่นแล้ว จังว่ามันพ่อใหญ่โลน
เออพ่อใหญ่โดน
ของมันมาจากบุรมันทางไหนบุเขาก็เฮ็ดดูบ่ได้เศร้า
พ่อใหญ่โดนไล่มาแต่พ่อใหญ่โดนนี่นะ
พ่อใหญ่โลนกับพ่อใหญ่นกหงอก
นะ
อืม
พ่อใหญ่นกหงอกกับพ่อใหญ่ผง
คุณน่ะออกมาหลายอย่าง
พ่อใหญ่ผงกับพ่อใหญ่เดิม
ไม่แดงตัว
จ้า ค่ะ
เด้อ
เออมันซั่ว
ก็ขอขอบคุณคุณตาคุณยายที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับดอนปู่ตาของหมู่บ้านหนองบัวฮีนี่ กลุ่มของข้าพเจ้าก็จะนำ ข้อมูลที่ว่าได้จากคุณตาคุณยายไปเผยแผ่ให้เกิดประโยชน์
มื้อนี้ก็อยากสิมาถามว่าคุณยายมีความเชื่อจั่งใดเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้แหน่คะ
ก็เชื่อถือเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็น อันเจ้า บ้านเจ้าเมือง ทุกคนก็ต้องนับถือออกเข้าก็ต้องครอบต้องบอกเพิ่นไผไปไผมา ไปกราบไปไหว้เพิ่นทุกคนลูกหลาน เพิ่นไขความอยู่เย็นเป็นสุขทุกๆคน ภายในบ้านหนองบัวฮีนี่ จบ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายสดศรีจันทเวชนะคะ ที่ได้มาให้ ความรู้แก่ลูกหลานค่ะ
ความรู้ที่ได้รับจากคุณยายบัวบังนะคะ คือประวัติความเป็นมาของพญาศรีวิเศษชัยรงค์ก่อนที่จะนำมาก่อตั้งที่ริมห้วยกว้าง ดอนปู่ตาได้ตั้งอยู่บริเวณกลางน้ำ เมื่อน้ำขึ้นจึงได้ย้ายขึ้นมาอยู่บริเวณเนินสูงค่ะ
ลักษณะความเชื่อของชาวบ้านนะคะ ก็คือเชื่อในผีบรรพบุรุษของชุมชน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความคุ้มครองดูแลรักษาหมู่บ้าน ให้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็น